เป็นไรไปแก
โอ๊ยยังไม่มีแล้วอะ โอ้ยแก ดูดิคนอื่นเขามีที่เรียนกันหมดแล้วนะ
โอ้ยจะซีเรียสทำไมวะเดี๋ยวก็มีเองแหละ
โอ้ยแกไม่ซีเรียสเลยเหรอ
อืม
โอ๊ยฉันอยากเรียนคณะที่ชอบแต่คะแนนก็สูงสูงไม่หนำซ้ำแม่ยังให้เรียนคณะอื่นอีกอะฉันจะทำยังไงดีเฮ้ยฉันรักการดูหนังรักการถ่ายรูปรักการเล่าเรื่องราวต่างๆมากกว่าการมานั่งผ่าปกหรือว่าดูซากดอกไม้ซะอีกอะโอ๊ย
เฮ้ยแกดูนี่ดิ
อะไร
มหาวิทยาลัยหอการค้าไทย เป็นมหาวิทยาลัยเอกชน ที่มีหลักสูตรการเรียนการสอน 8 คณะ และ 2 วิทยาลัย หนึ่งในคณะที่มีชื่อเสียง คือคณะนิเทศศาสตร์ ที่มีอัตลักษณ์โดดเด่น หรือ C4 Smart สร้างนักสื่อสารรุ่นใหม่ให้เฉียบคมเชิงกลยุทธ์ สอดคล้องกับยุคสมัยแห่งเทคโนโลยี พร้อมใส่ใจในสังคมและสิ่งแวดล้อม Creativity ลับคมความคิด บ่มเพาะศักยภาพแห่งการสร้างสรรค์ ลับคมทางความคิดสร้างสรรค์ที่มีอยู่ในทุกคน ให้ฉายาเป็นนักสื่อสารมืออาชีพ Convergence ผลิตข่าวสารผสานเทคโนโลยี พัฒนาวิถีสู่การหลอมรวม บูรณาการช่องทางการสื่อสาร เพื่อเป็นผู้นำด้านข่าวสารอย่างมีชั้นเชิงและทรงประสิทธิภาพ Community Mind มีน้ำใจแบ่งปัน ปลูกฝังจิตสำนึกเพื่อสังคม บ่มเพาะคุณธรรม จรรยาบรรณวิชาชีพ ปลูกสำนึกรับผิดชอบต่อสังคมและสิ่งแวดล้อม อันเป็นจิตวิญญาณของนักสื่อสาร Cross Cultural สานสัมพันธ์บนความแตกต่าง เปิดโลกทัศน์ข้ามวัฒนธรรม เรียนรู้ เข้าใจในความเหมือนและแตกต่าง ทั้งต่างวัย ต่างถิ่น ต่างชนชาติ อันเป็นพื้นฐานในการสร้างสรรค์งานสื่อสาร ปัจจุบันคณะนิเทศศาสตร์เปิดสอนถึง 7 สาขาด้วยกัน ได้แก่ วารสารศาสตร์คอนเวอร์เจนซ์ การกระจายเสียงและแพร่ภาพ การสร้างสรรค์และออกแบบสื่อ ภาพยนตร์ดิจิทัล การประชาสัมพันธ์เชิงกลยุทธ์ การโฆษณา และการสื่อสารการตลาดข้ามวัฒนธรรม ที่นี่เน้นการเรียนที่สามารถนำไปปรับใช้ได้จริง ด้วยระบบ iHybrid อุปกรณ์ที่ทันสมัย พร้อมทั้งคณาจารย์ผู้เปี่ยมไปด้วยประสบการณ์ในการถ่ายทอดความรู้ และสร้างนักศึกษาให้เป็นบัณฑิตที่มีคุณภาพ
โอ้ย OMG โอ้ my god พระเจ้าจอร์จมันยอดมากแก
โอ้ยอะไรจะปานนั้น
แกก็มันตอบโจทย์จริงๆอะ
เห็นไหมฉันบอกแล้วนอกจากแกจะได้เรียนนิเทศศาสตร์แล้วเนี่ยยังมีหลักสูตรการบริหารอีกนะ
เฮ้ยจริงอะเออว่าแต่มันมีทุนด้วยใช่ป่ะ
เออ ใช่ไงสนใจปะล่ะ
เออแล้วแกรู้ได้ไง
ก็พี่สาวฉันเรียนอยู่ที่นี่ไงฉันว่านะฉันจะไปสมัครเหมือนกันนะ
สมัครเหรอ
เออ
ไปละ
เฮ้ยจะไปไหนเนี่ย
ไปสมัคร
จะรีบไปไหน
เฮ้ยมันช้าไม่ได้แล้วอย่าไปยุ่งกับฉัน
โอ้ยอะไรของมันวะเนี่ย นิเทศศาสตร์หอการค้าคณะของคนหน้าตาดีมีอนาคตแล้วเจอกันนะคะ